โรงเรียนบ้านจะเนียว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สี่ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน บริหารงานโดยนายแมนศักดิ์แถมวัน วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านจะเนียว มุ่งจัดการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม โดยครูและบุคลากรมืออาชีพ ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ปรัชญาโรงเรียน สุสะสูสัง ละพเตปัญญัง หมายถึง ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา คำขวัญ ความรู้ดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน แดงเหลือง เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด มารยาทงาม มีคุณธรรมนำชีวิต อัตลักษณ์ อนุรักษ์ไทย แต่งกายสะอาด มารยาทงาม โรงเรียนบ้านจะเนียว ขอนำเรียนผลการดำเนินงาน โรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงดังนี้ โรงเรียนได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีทักษะอาชีพ สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สร้างสรรค์คนดีสู่สังคม เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี มีวิถีประชาธิปไตย
สวัสดีเบอร์สาม
คารวธรรม สามัคคีธรรม ปัญญาธรรม ดังนี้ หนึ่ง คารวธรรม ได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียน แสดงออกถึงความเคารพซึ่งกันและกัน เริ่มจากเคารพครู ผู้ปกครอง น้องเคารพพี่ เพื่อนเคารพเพื่อน กิจกรรมคารวะธรรมจะปฏิบัติตลอดในการพบกัน ทั้งการยิ้ม ไหว้ ทักทาย ด้วยถ้อยคำที่สุภาพ สอง สามัคคีธรรม เป็นการร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผน ร่วมกันทำงาน ร่วมกันรับผิดชอบ โดยผ่านสภานักเรียน สาม ปัญญาธรรม ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ประพฤติตนเป็นผู้มีปัญญาธรรม ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆ โดยปราศจากอคติ มีการทำบุญตักบาตร ทั้งในและนอกโรงเรียน มีการทำบุญเนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านจะเนียว ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม สิบสอง ประการดังนี้ มีความรักชาติ ส่งเสริมความรักชาติ โดยการเคารพธงชาติทุกวัน ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก ด้านศาสนา มีการสวดมนต์ไหว้พระหน้าเสาธง สวดมนต์ทุกวันศุกร์ ส่งเสริมนักเรียนเป็นผู้นำด้านศาสนพิธี ทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ อบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามโครงการที่โรงเรียนจัดขึ้น ด้านพระมหากษัตริย์ จัดนิทรรศการเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ และประกอบพิธีลงนามถวายพระพร เพื่อแสดงความกตัญญูและจงรักภักดีต่อสถาบัน ด้านความซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม รับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน ทำงานร่วมกัน ร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้สำเร็จ เก็บเงินเก็บของได้ส่งคืนเพื่อประกาศหาเจ้าของ กตัญญูต่อพ่อแม่ จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ จัดทำการ์ดอวยพร จัดนิทรรศการให้ความรู้ ปลูกฝังในห้องเรียน รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ใส่ชุดผ้าไทยในวันศุกร์ มีกิจกรรมประเพณีนิยม มีความเข้าใจเรียนรู้ประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยผ่านการเลือกตั้งสภานักเรียน มีสติ รู้คิด รู้ธรรม เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ดำรงตนโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ ปลอดอบายมุข มีพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ และมีโครงการทักษะอาชีพด้านอื่นๆ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปประกอบอาชีพ โรงเรียนสะอาด น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน โรงเรียนบ้านจะเนียว จัดกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนอย่างเป็นรูปธรรม อย่างยั่งยืน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านจะเนียว ได้รับรางวัลด้านคุณธรรมดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนผ่านการตรวจสอบ และยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสามดาว สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การจัดทำสื่อการเรียนรู้สร้างสรรค์ เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในสถานศึกษา
ครูคะ
ว่ายังไงคะ
คือว่าสีหนูหายค่ะ
หนูหาดูดีๆหรือยังคะ
หาแล้วค่ะ
สาม โรงเรียนบ้านจะเนียว ได้รับรางวัล ผลการประเมินอันดับหนึ่ง ระดับคุณภาพ เอ เอ ในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ไอ ที เอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ กระทรวงศึกษาธิการ